มินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท
มณิชาวตสัมภาราอุปาทวยธรรมิโน
ไอเบียร์ไปไหนไม่ต้องแล้ว
อุปัชชิตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข
ปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ทาสิเม
อากาสิเม ยาติมิตาสภาจะเมเปตานังทักขินังทัจจาปุเพกตมนุสสรังนะหิรุนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนา นตังเปตานามัฏฐายะเอวังเตสันติยาตโย อายัญญโค ทักขินาทินาสังฆัมหิสุปฏิทิตาทีครัตตังหิตายาสถานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจะกตาอุราราภรัญจะภิกขุนมโนปรินังตุมเห หิปุญญังปัสสุตังอนัปปก ติ
ภวตุสัพ
มังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
นะครับได้รับพระคุณเจ้าท่านลงจากศาลาธรรมสังเวชนะครับก็เรียนเชิญบรรดาพี่น้องที่อยู่ในครัว นะครับนำถาด นะครับมาเก็บสำหรับข้าวนะครับหรือว่าพาข้าว นะครับที่พระคุณเจ้าได้ฉลองศรัทธาให้ทางเจ้าภาพไปแล้วนะครับเอาไปเข้าไว้ในครัวเนาะแล้วก็เรียนเชิญบรรดาพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับร่วมรับประทานอาหารกันสักก่อนนะครับส่วนพิธีการแสดงพระธรรมเทศนาหรือว่าเทศแจกอานิสงส์นั้นทางเจ้าภาพกำหนดไว้เวลา สิบสองจุดสาม แสดงพระธรรมเทศนาหรือว่าเทศแจกอานิสงส์ให้กับบรรดาพี่น้องของเราได้รับฟังเหมือนกัน นะครับช่วงนี้ก็ นะครับบรรดาลูกหลานที่จะถ่ายรูปนะครับก็ยังพอมีเวลา นะครับในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับส่วน อาจารย์รับบรรดาพี่น้องของเรา นะครับที่จะเดินทางมาส่งสการส่งดวงวิญญาณ
การสวดพระอภิธรรม
นะครับของคุณแม่
วันสุดท้ายในช่วงเช้าก็เป็นการเสร็จพิธี
ละมูลสัมมนา นะครับเมื่อคืนนี้ก็พูดผิดไปรอบหนึ่ง
สำหรับ งานคุณแม่
นะครับเนื่องจากใช้แต่ความจำ
ละมูล
ไม่มีการจด
สัมมนา
นะครับ
ปัจจโย นันทิปัจจโย วิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
อาจจะภาพมาขึ้นนะครับมายกพานจตุปัจจัยซะก่อนนะครับถวายจตุปัจจัยซะก่อนนะครับก่อนที่จะกรวดน้ำรับพร นะครับมายกพานจตุปัจจัยขึ้น นะครับ เอ่อยกมานะครับถวายจตุปัจจัยซะก่อนนะครับก่อนที่จะกรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลีจากพระพุทธเจ้าเป็นลำดับต่อไป นะครับหันหน้ามาทางพระคุณเจ้านะครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วกล่าวคำถวายพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมยังพันเต จตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาลกตานัง กาลกตานัง ทีฆรตังข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายจตุปัจจัยกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับจตุปัจจัยกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้เป็นไป ซึ่งประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นและข้าพเจ้าขออุทิศไปให้คุณแม่ละมูลสัมมนา ผู้ที่ล่วงลับดับขันอยู่ในณขณะนี้ หากดวงวิญญาณของท่านไปมีความทุกข์ก็ขอให้มีความสุขหากดวงวิญญาณของท่านไปมีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ อาเจ้าภาพเข้ามาประเคนนะครับ ต่อหน้าอาจารย์เลยนะครับ ครับถอยหลังกลับมาครับไปนั่ง นะครับรอกรวดน้ำทางด้านนู้นล่าง
ถ่ายแบบรัวๆเลย สัมนาพี่ค่ะ มาจากกรุงเทพ
รองเท้าไม่ถอดก็ได้นะครับใส่เข้ามาได้เลยครับท่านที่สะดวก นะครับก็ใส่เข้ามานะครับใส่เข้ามาได้เลย ครับเดี๋ยวสักครู่จะประชาสัมพันธ์ให้นะครับมีทางออกเข้าไปทางหลังออกประตูหน้านะครับครับผม
ช่วงสุดท้ายของการ เริ่มปฏิบัติ ประกอบพิธี ฌาปน
ครับสำหรับ
กิจ ที่
พิธีการในงานเจ้าภาพส่วนที่เรากำหนดไว้นะครับก็เวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาจะไม่ให้เกิน
ฌาปนสถานเมรุวัด คลองร่วงพัฒนา วันที่สาม
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอาจจะเร่งความเร็วนิดนึงนะครับสำหรับ
กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการ
แขกผู้เกียรติและพี่น้องก็ต้องเดินทางท่านประธานในพิธีด้วยนะครับต้องเดินทางไปประชุมเพลิงท่านผู้ใหญ่คำรง
ทำ ส่งดวงวิญญาณ แม่ละมูลสัมมนาไปทำ
ชายแดน
สุริ
นะครับ
ณที่ศาลาการเปรียญ
สำหรับคุณแม่ละมูลสัมมนานะครับ ท่านก็เป็น พี่สาวคนโตของท่านผู้ว่ามานุพงศ์นะครับเป็นพี่สาวของคุณแม่สมมาเพ็งมัน
ขอส่งดวงวิญญาณคุณแม่ละมูลสัมมนา ในฐานะหลานสาว
นะครับซึ่งท่านก็ได้อยู่ที่นี่นะครับดังนั้น
นะคะหลานสาวละมูลสัมมนา ขอให้คุณแม่ละมูลสัมมนาจงไปสู่สุคติ
ก็จะเห็นมีทั้งฝั่งเทศบาลนะครับท่าน อยู่เทศบาลหมู่ห้าสระบัวแล้วก็มีญาติพี่น้องหลักๆบ้านเกิดอยู่ที่คลองร่วงนะครับได้ทำมาหากินอยู่ตรงนี้โรคร้าง
สัมปรายภพ
ที่ส่วนมากก็อยู่ที่คลองร่วงและเขาหินซ้อนแล้วก็ต่างจังหวัดอีกหลายที่นะครับแล้วก็จะมีทั้งสมาชิกเทศบาล
รักยายนะคะ
ตำบลสระบัวกับทั้งผู้นำ